เดี๋ยวผมทำคลิปบ้างให้พี่เลือกบ้าง
เออมาว่ะ
ได้
เออเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ย มึงจะเอาอะไรให้เขาเลือก
เออ
มาแต่งกับคอม
ไม่มึงควรเอาคอมกับเรา
เออ
แน่นอน
ได้
แน่นอน
มาแต่งกับเหล้าเลือกอะไร
เอาดิ
แสงโสมอย่างเงี้ยเลือกอะไร
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่จะมาทำคลิปให้ไอ้หลุยมันเลือกนะครับชื่อคลิปว่าเลือก2อย่างทุกคนงงไหมแต่บางคนก็เข้าใจนะครับว่าจะให้เลือกอะไรอย่างแรกนะครับพี่จะไปตามมันก่อนจากในห้องให้มันเลือกเลยว่าจะเอาไหนก็คือถ่ายแบบเรียวๆไปเลยไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอะไรเลยถามมันแบบตรงๆเลยระหว่างคอมกับรถนะครับสองอย่างเนี้ยให้มันเลือกเอาสักอย่างแต่ถ้ามันเลือกคอมรถก็ได้นะที่มันขับอย่างนั้นอ่ะถ้ามันเลือกคอมนะผมก็ให้ขับแต่ว่าแบบไม่ใช่แว้นอะไรอย่างงี้
อืม อืม
แต่ถ้ามันเลือกรถคอม
เล่นน้อยหน่อย
กูยึดได้
<laughs> ยึดเลยยึดเลย
ได้ไหม กูเอาคืนเลยได้ไหมวะรู้ถ้ามันเลือกรถอะโอเคไหมผมจะให้ข้อเสนอมันสองอย่างแต่ถ้าว่ามันเลือกรถนะผมจะจัดการเลยเอาคอมออกมาเลย จากชีวิตมันโอเคไหมทุกคนคลิปนี้ 30,000 ไลค์แทนให้ทำจักรยานของผมด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวของน้องหัก
มันหักเงินเป็นเหล็ก
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปตามไปหลุยก่อนเลยในบ้านอันนี้มาเปิดคลิปข้างนอกนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไปตามมันออกมาเลยแบบมีก็ถ่ายไปเลยก็ได้
ได้
เอาแบบเลียวไปเลยหมดไปเยอะอยู่นะเห็นมันบอกประมาณ 7-8 พันอะที่แต่งนะถ้ารวมท่อรวมอาร์มรวมอะไรทุกอย่างที่มันทำมาแต่ว่ามันคือมันตื่นตี
ใช่ใช่
4 ตี 5เกือบทุกวันอะมาเช็ดรถ
อืม
คือแบบไม่เอาอะไรแล้วดูนี่คือคอมเนี่ยมันไม่แตะเลยเดี๋ยวผมจะให้มันเลือกเลยเดี๋ยวพี่จะไปตามมันให้มันมาเลือกเลยว่าจะเอาอะไรถ้ามันเลือกอย่างที่มึงพูดนะไอ้สัสไอ้หลุยกูให้มึงเลือกดิ อันนี้ถ่ายไปเลยเป็นหลักฐานให้คนดูเลยมึงถ่ายเรียบไปเลยเมนอันนี้แบบไม่ได้เตรียมไม่ได้เลย
อืม
กูถามอย่างหนึ่งนี่ก่อนดิ
อะไร
ก็กูถามอย่างหนึ่งระหว่างรถกับคอมเงาไหน
มันเลือกไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นความฝันสองอย่าง
มันได้อย่างเดียว
ไม่ได้
สองอย่างเฮียอะไรกูเห็นแต่มึงขับอยู่เนี่ย
แล้วมาแต่งกับคอมพี่จะเอาอะไร
เอามาแต่ง
งั้นก็ผมทุบคอมทิ้งเลย
ได้ที่นี่เล่นลิ้นระหว่างคอมกันนี่มึงเอาไหนกับรถเนี่ย
พี่เอาอะไรอ่ะ
กูไม่เลือกกูให้กูถามมึง
ผมก็ไม่เลือกเหมือนกัน
มึงเป็นเจียวใช่ไหม
เอา
กูถีบร่วมนะ
ใครมันจะเรียก
กูถีบจริงนะ
ไม่ได้เอา
กูให้มึงเลือก
ใจสุดหล่อ
กูถาม
อีไม่เลือกไม่ได้
พี่รัก
เฮ้ย
เฮ้ยว่ากูเทกูจะแทง
มึงฆ่ากูทางอ้อมใช่ไหม กูถามมึงฆ่าพี่ทางอ้อมใช่ไหมเอาพี่ถามมึงให้มึงเลือก
ถ้าจะเลือกก็ต้อง
ไอ้เม่นไปเอาคอมมันมาพวกเคสพวกหน้าจอออกมาเลยให้มันเลือกเลยเอามากูให้มึงเลือกเลยมึงเอาไหนวางนี่เลยต่อหน้าคนดูไปเลย
เอา
มาก่อนจากกันมาจะเอาไหน
เอาสองอย่าง
ได้อย่างเดียว
พี่เอาอะไร
สมมติว่า
กูถามมึง
ผมก็ถามพี่เหมือนกัน
กูจะถามมึงนี่ไง
ผมก็ถามพี่เหมือนกัน
มึงเอากูไหม
เอามา
น่ะทุกคนดูนะครับเริ่มก้าวร้าวแล้วนะเห็นไหม
อืม ในชีวิตมึงอ่ะมันสามารถเลือกได้แค่ครั้งเดียวมึงจะ
เออ
มัน
ใช่
เลือกอะไร
เลือกไม่ได้คือมันเป็นของผมมันก็เลือกได้พี่เอาอะไร
ไม่กูถามมึงว่ามึงจะเอาอันไหนแค่นี้มึงตอบมา
พี่เอาอันไหนตอบผมก่อนฟัง
เฮ้ยกูบอก
มึงขึ้นเสียงกับใครไว้สัตว์
มึงแล้วไงว่ารถมันไปทางที่มึงจะไปได้แต่มันไม่ไปถึงฝันกูบอก
เออ
ยุ่งเฮียอะไรอ่ะ
เออ
มีคอมมึงยังไปถึงฝันได้ไหมฮะ
เออ
ยุ่ง
รถเนี่ยมันพามึงไปถึงฝันได้ไหม
ถึง
ดูเอาแล้วกันสรุปมึง
เอามึงไปที่มึงจะไปได้เว้ยแต่มึงไม่ไปถึง
เออมันพามันจะอะไรนะบัว
เข้าใจความชอบไหมแล้วจะซื้อให้ตั้งแต่แรกทำไม
ไม่กูให้มึงเลือกไงกูเห็นมึงเข้าแต่อู่
ไม่แล้วตอนแรกก็บอกจะซื้อให้แล้วนี่ก็มาให้มาเลือก
แล้วเนี่ยกูซื้อให้เอามาขับแล้วมึงดู
มึงฟังซื้อไปใช้งานซื้อไปใช้งาน
เฮียอะไรของมึงเนี่ยให้เสร็จ เหล็กไอ้สวะไอ้ขยะ
แล้วกูตะกร้าเขาไปซื้อข้าวมึงเอาไป
เหี้ย
เร็ว
ทำไร
ยุ่งผมซื้อมาเพื่อจะเอามาแต่งไม่ได้เอามาซื้อมาขี่ครับคันนู้นก็ซื้อกินข้าวดิเอ็มก็มีอะไรก็มี
อ่ะสรุปมึงเรียกรถแหละคอมไม่ต้องเล่นจบ
เออไม่เล่นหรอก
2 อาทิตย์
เอ
เออ
อ
คนดูดูนะครับ
ขายเลยคนขายในนี้
ขายครับจะเอาเงินไปแต่งรถ
ขาย
เอ
โอ้โห
อเอาไปเลย
เท่าไหร่มันซื้อมากี่หมื่น
ยูทูบไม่ทำ
ซื้อมา50,000ขายต่อ40,000
ไม่รู้ กูขาย
ไม่ต้อง 35,000
30,000ราคาคุณดู ฮะ10,000กูขายไปเลย
ไม่การ์ดจอ1660ตัวใหม่ RTX ด้วยล่าสุดตอนนี้ขึ้น28,000แค่นั้นแหละขาย
ขายมึงเอาเงินไปทำอะไร
จะไปแต่งรถ
ทุกคนดูแล้วกัน
มันมีที่อะไรให้แต่งอ่ะมัน
แล้วชีวิตมึงไม่เอาเลยเหรอ
เออ
ไม่เอา
คือมึงจะเอาแค่รถ
ใช่
โอ้โหสุดยอด
อ่ะนั่งโชว์ดิรถบารมีมึงอ่ะ
ไม่
ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะครับอ่ะโอเคเข้าใจละ
โยน
2 เดือน
โยน
2 เดือนนะ
ครับผม
ไม่ต้องแตะนะ
ครับ
เอาไปขายให้ซาเล็กซาเล็กให้กี่บาท
โอเคถ้าแตะนะถ้ากูเห็นมึงแตะคอม5,000นะ
และผมจะเห็นพี่แตะคอมนะ
ไม่เกี่ยวกันอันนี้กูให้มึงเลือก
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวผมทำคลิปบ้างให้พี่เลือกบ้าง
เออมาว่ะ
เออได้
เออเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยมึงจะเอาอะไรให้เขาเลือก
เออ
มาแต่งกับคอม
ไม่
เออ
มึงควรเอาคอมกับเรา
เออ
เออฮะ
แน่นอน
ได้
แน่นอน
มาแต่งกับเหล้าเลือกอะไร
เอาดิ
แสงโสมอย่างเงี้ยเลือกอะไร
มานี่มานี่ เลือกอันนี้เลือกอันนี้ไงเลือกนี่ไง
แล้วเหล้ากับมาแต่งพี่เอาอะไร
กูไม่เอาอะไรทั้งอย่าง
น่ะงั้
ก็มึงยังเอารถเนี่ยแต่กูไม่เอาอะไรสักอย่าง
นห้ามจับมาแต่ง 2เดือน
มาเกี่ยวอะไรอันนี้กูถามมึงเออรถใส่เล็ก สรุปทุกคนดูนะครับผมคนดูมันเลือกรถนะเลือกจะไม่แตะคอมอ่ะกูให้แค่เดือนเดียวเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยไอ้บูเนี่ยเขาถอนแม่แก้วน้ำกู
เฮ้ย ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่ห่วงรถอ่ะ
ไม่
รดน้ำดำหัว
กูถามว่ามึงจะเลือกอะไรระหว่างคอมกับรถมึงเลือกรถไงไอ้รถเน่าๆของมึงเนี่ย
เฮ้ยพี่ตาให้มันเลือกเถอะสุดท้ายเป็นพี่อะที่เจ็บ
เออ
เหี้ยคนซื้อก็เสียใจนะเว้ย
แทนที่เนี่ยมึงจะเอาพวงมาลัยอ่ะ
เฮ้ยมันจะเสียน้ำใจอะไรอยู่นิ่งๆก็ได้ไม่ต้องมาถามเราเลือกอะไรอยู่นิ่งๆมันก็เลือกได้2อย่างแล้วพี่อ่ะ
ไม่คนดูเขาให้กูมาถามมึงกูไม่ได้อยากถามมึงคนดูเขาให้มาถามมึงแต่ไอเนี้ยแทนที่มึงจะซื้อมาไหว้กูมาใส่คล้องคอกูมึงใส่ทำเหี้ยอะไรรถเนี่ย
ของอะไรพี่เป็นกระทิงเหรอ
เฮีย
เดี๋ยวก็ทิ้งมันจะขิดจะวิ่งชนหรือว่าใช้เคกถ้าวิ่งชนก็ไม่อย่างนี้ มาวิ่งชนอ้าวเร็วๆเคก5 ทีนะระหว่างวิ่งชนทีเดียว โดนวิ่งชน
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ตามนั้นนะครับคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วบอกสอนมันให้ผมหน่อยได้ไหม
DM
ผมคนแบบ
DM DM DM
ดู คือ
ขายเสื้อ
อ๋อประบทโอ้เสื้อกาก
DM มา DM มาไม่รู้ว่าเขาจ้างมาครับ
เฮ้ย เสื้อหอยปลานี่หว่าก่อนไปกับกูขอให้มึงสตาร์ทให้คนดูดูด้วยนะคนดูก่อนไปฟังเสียงมันก่อนนะก่อนจากไหนๆก็เลือกรถแล้วนี่ เข้าไม่ได้เบ้ากุญแจจะพังแหล่ไม่พังแหล่ทุกคนดูดิ
ไม่ได้ครับมันต้องเบิกใหม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยซื้อมาไม่กี่วันสภาพ
โอ้คันสตาร์ทมันยังต้องดึงขึ้นอ่ะ
เออเหรอ
ใช่ครับผมต้องไปเปลี่ยนพักเท้า
อืม อ้าว เออ
ดีมาก very good คนดูยังชอบเลยนะที่มึงแต่งรถมึงเลือกรถนะคนดูเขาชอบมึงกันเนี่ยไม่มีใครแบบด่ามึงเลยมีแต่คนชมมึงทั้งนั้นมึงเก่งสุดยอดแล้วสาวกิ๊ดนะแบบเนี้ย
ไม่ครับไม่ต้องยุ่งครับคนดูแต่งแล้วก็ของผม
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเผลอแม่งล่องหาแม่เลย โอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้สู่500,000 sub ให้ผมด้วยนะครับไปละเจอกัน เลย มึงเจอกูไอสัตว์นรกหลุย ไอ้เหี้ยมันเลือกเว้ยมันบอกว่ามันเลือกรถเว้ย
ยัง
เดี๋ยวตอนเมาเจอกูตอนเช้าอ่ะ
มึงจะแกล้งเหรอ่ะ
มันจะแกล้ง
ช่องไหนช่องไหน
คอยดูช่องพี่ตะ
เอาช่องจ้าเลยเหรอ่ะ
ใช่
โอเค
คอยดูตอนเมาโซ่อะ
เดี๋ยวกูถ่ายให้
ไม่ได้
ไป